ค่ะเป็นเรื่องราวของความรักของคนในวงการบันเทิงบ้าง มีคนนึงเนี่ยเขาบอกว่าเงียบเหงามากๆเปล่าเปลี่ยวมากๆคือถ้าผ่านไปเนี่ยต้องขวาดหยากไย่ให้เขาเลยอ่ะ
อืม ทำไมอะ
เพราะว่าเขาไม่มีใครมาช่วยปัดหยากไย่ไม่มีใครมาแบบว่าผ่านๆบ้าง
เออ เอา
ไม่มีใครมาสีบ้างเลย
นี่กำลังเล่าข่าวดิฉันอยู่ใช่ไหม
แล้วข่าวคุณอยู่นะคะ นี่ไม่ต่างกันกับคนนี้ คนนี้ก็เหงามากนะผู้ชายคนนี้เนี่ย
เออเออนี่ใครล่ะมาพูดสิ
คุณบอยปกรณ์
โอ๊
คุณบอยปกรณ์เป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยมีข่าวกับสาวๆ
ย
ถึงแม้ว่าจะถูกน้องชายสุดที่
เออ
love เนี่ยนะ
เออ
แฉว่านี่พี่บอยเนี่ยเขาชอบน้องเดียน่านะ
อ่ะ
เขาจีบเดียน่าอยู่นะอะไรแบบนี้
อ่ะ เออ
ซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าอ่าพี่บอยไม่โสดแล้วหรือเปล่าจ๊ะ
ดอกไม้ใครอะแม่เล่าสิ
ล่าสุดพี่บอยค่ะโพสต์ภาพในอินสตาแกรมเป็นภาพดอกไม้
เออ เออ
และพร้อมแคปชั่นที่เขียนว่า love ครับ
นั่นไง
love ครับ
หุยพี่เล็ก
นี่
เนี่ยมิ้นส่งไปวันนั้นนะเขาได้รับแล้ว
เธอส่งดอกอะไรไปให้เขาก่อน
ดอกสีขาวเนี่ยแหละ
ดอกสีขาวเนาะ
ใช่
อันนั้นเขาเรียกว่าเป็นอีกดอกหนึ่งจ้ะ
เหรอ
บานไม่รู้เลย เธอส่งดอกบานไม่รู้โรยไปให้เขาเนาะ
นี่ไงฉันส่งให้เป็นคนส่งไปเอง
ช่อนี้นะอ่ะ
เออ
ข้อความนี้เดี๋ยวเราต้องไปสืบกันนอกจากวีเจมินแล้ว มีผู้หญิงคนอื่นส่งอีกคุณ
ใครอีกคะ
หลายคนค่ะ และโค้ดลับเนี่ยต้องถอดรหัสกันค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าคำว่า
อืม
love ครับหมายถึงใคร
เออ เออ
และใครคือบุคคลที่ส่งดอกไม้ช่อปริศนา
แล้วถึงกับต้องโพสต์อ่ะ
ถูกต้อง
ถูกไหม
จนบรรดาเพื่อนๆค่ะ ก็บอกว่าจงเล่ามาคุณเกรซว่รินทร์
ใช เออเออเออเพื่อนสีเพื่อนสี
เข้าไปคอมเมนต์จงเล่ามาเล่ามาสิคุณเกรซไม่ค่อยอยากรู้เรื่องของเพื่อนเลยเนาะ
เพื่อนสีไง
จริง
เหมือนถ้าพี่เล็กโพสต์อะไรเล่าเซ
เล่าสิ
เออ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นเพื่อนกันแล้วถ้าสนิทกันจริงๆเนี่ยมันยกหูหากันไหม
แต่คุณเกรซยังไม่รู้เลยนะ
อ๋อคุณเกรซไม่รู้แต่ดิฉันเนี่ยรู้
เออ อัน
ดิฉันรู้
แม่เมาสิ
คือถ้าในใจเนี่ยนะคิดว่าบอยปกรณ์เนี่ยจะไม่เปิดเรื่องความรักแน่นอน
เออ
ถ้ามีรักครั้งใดเนี่ยก็ต้องปิดไว้ก่อนนะคุณผู้ชมขาดิฉันเนี่ยคิดว่าไม่โปรโมทละคร
อืม อ๋อ
ก็ต้องโปรโมทโฆษณา ไม่โฆษณาก็ต้องมีผลงานใดๆสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับ
อ๋อ
love ครับ
อ๋อ
นี่คิดเองนะนี่คิดเองคุณผู้ชมอันนี้คิดเองเพราะว่าดารานักแสดงบางคนเนี่ยเขาจะไม่เปิดเผยเรื่องความรักการที่เปิดเผยแบบนี้ในสื่อโซเชียลเนี่ยคนติดตามเยอะ
อืม
มันทำให้คะแนนนิยมมาเสีย
อืม
ดิฉันคิดว่ามันน่าจะมีผลอะไรบางอย่างกับ
แต่พี่บอยเขาก็เปิดกับมินแล้วไงเข้าใจใช่ปะพอเขาเปิดกับมินปุ๊บ
อืม
เขาก็อยากจะแบบ
อืม
จริงใจไงจริงจังไงเพราะว่ามินก็โสดพี่บอยก็โสดใช่ปะก็เลยไปคุยกันแล้วว่า
อืม อืม อืม
พี่จะเปิดเหรอพี่เป็นดารานะอย่างเงี้ยแล้วพี่เขาบอกแล้วมินล่ะได้ไหมบอกมินน่ะได้
อืม อืม ค่ะ
แต่แล้วแต่พี่เลยอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมค่ะช่วงเวลาหนึ่งนาทีที่คุณผู้ชมหายไปนะคะคุณผู้ชมได้ฟังอะไร แล้วมันมีประโยชน์กับชีวิตคุณผู้ชมบ้างในหนึ่งนาทีที่ผ่านมา
ไม่เชื่อเลยเหรอไม่เชื่อเลยเหรอ
ไม่เชื่อมันเป็นอะไรที่จอจี้มาก คือต้องบอกแบบนี้ว่าบอยปกรณ์หลายๆคนมโนอยากจะเป็นเมีย
ก็อยากจะเป็นสามเออภรรยาของเขาบ้าง
เขาจริงเขาเป็นสามีแห่งชาติเลยนะ
เออ
ผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยจินตนาการว่าอยากเป็นเมียบอยอยากเป็นเมียบอย
ใช่ทีเดียวก็ได้ไม่เป็นไรไม่ไม่ได้ถือ
อะอะไรสักทีหนึ่งคะ
หมายถึงว่าเออได้แบบจับมือเขาทีนึง
ช่วงนี้ไม่ได้โควิดช่วงนี้ห้ามจับมือ
ส่งให้ส่งหัวใจแล้วขอให้เขาตอบมาทีนึงก็ได้
อ่าอันนี้พอได้แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ไม่ตอบไง
ได้ไหม ได้ไหม
เขาจะ direct กัน
เราเลิกมโนอะเนาะ
โลกมโนกัน
เราไปเรื่องอื่นกันดีกว่า
อยู่กับความเป็นจริงดีที่สุด
เออนะ
แต่ถ้าสมมุติเรามโนแล้วเรามีความสุขจงมโนต่อไป
ใช่แล้วก็มันไม่ได้เดือดร้อนใครคุณผู้ชมสรุปแล้วมิ้นกับพี่บอยไม่ได้มีอะไรกันนะคะมิ้นรู้จักพี่
อ่ะสรุปไม่มีอีกแล้วเหรอ
คือมิ้นรู้จักพี่บอยแต่พี่บอยไม่รู้จักมิ้น <laughs> จบไหมแม่
<laughs> จบค่ะแสดงว่า
ว้าย เออ
มโนขึ้นมา
มโนแล้วมีความสุข
ค่ะ
ใช่ไหม
มิ้นสรทันมโนแจ่ม
เก่งมากนะคะก็เข้าสังกัดนะคะเป็น
นี่
ลูกศิษย์พี่ยุ้ย
<laughs>